มีนานี้ต้องมีรถอยากออกรถจองเดือนนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับส่วนลดทันทีมูลค่า ห้าพัน บาท มีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายนะ ที่เสรีไทยรถสวยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ รถกระบะแคปกระบะสี่ประตูยกสูง หรือจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ รถตู้ไว้ใช้งาน ประกอบกิจการต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายกับโปรโมชั่นเดือนนี้ เดี๋ยวตามมาชมว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับน้องแป๊บที่เสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมที่สาขาสี่แยกตะปานของเราตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกตะปานนี้เลยนะคะ ร้านของน้องแป๊บก็จะอยู่หัวมุมตรงนี้เลยนะคะ มีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ อยากจะออกรถมีนานี้ต้องมีรถขับนะคะ ยิ่งฤดูร้อนแบบนี้นะคะขี่มอเตอร์ไซค์มันร้อนมาออกรถยนต์กับเรานะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ มีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมรถภายในร้านนะคะ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ในครอบครัวนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี อย่าง Toyota Fortuner นะคะ ก็มีให้เลือกหลายคันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาแบบขับสองธรรมดาหรือขับสี่นะคะน้องแป๊บก็มีมาให้ มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำใครอยากได้แต่งหน้าหล่อๆแบบนี้น้องแป๊บก็มีมาให้นะคะ นี่เลยเป็น Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัว Sigma โฟร์ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สภาพสวยแต่งหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ หรือใครอยากได้สีดำนะคะน้องแป๊บก็มีมาให้เลือกนะคะ ถึง สอง คันกันเลยนะคะ คันสีขาวก็จะอยู่ในราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนสีดำก็จะอยู่ในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นตัวขับสองนั่นเองนะคะ อยากได้สีขาวหรือสีดำจัดให้ได้หมดเลยนะคะอยากจะได้ในส่วนของรถกระบะใช้งานนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูยกสูงน้องแป๊บก็มีให้เลือกหลายคันเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวกโตโยต้ารีโวหรือจะเป็นขวัญใจ Isuzu D-Max สี่ประตูนะคะ เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Revo Double Cab เครื่อง สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้อยู่ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์ของเราแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สีขาวนะคะน้องแป๊บก็มีมาให้คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ จี นะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ ยกสูงเช่นเดียวกัน ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคาอยู่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Isuzu D-Max น้องแป๊บก็มีมาให้เลือกเลยนะคะ คันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสน สามหมื่น เช่นเดียวกันนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะสำหรับสี่ประตูตัว Hi-Lander ของเราตัวนี้นะคะมีมาให้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมสายกระบะแต่งซิ่งกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบหรือกระบะสี่ประตูของเรานะคะตัวเตี้ยนะคะเราก็มีมาให้นะคะสำหรับคันแรกเป็น Isuzu D-Max นะคะแคปโฟของเราเครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะคะไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นและที่สำคัญเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ได้โฉมหน้าใหม่ป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวรถเป็นสีขาวหรือจะเป็นในส่วนของกระบะแคปนะคะปี สองพันสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเก้า นะคะตอนนี้กระบะแคปเรามีทั้ง Isuzu D-Max หรือจะเป็นสาวก Toyota Revo นะคะมีให้เลือกนะคะราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรถเก๋งซีดานหรูอย่าง Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด ของเรากันบ้างนะคะมีหลายคันให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์และสีขาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะสีบรอนซ์อยู่ในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะหรือใครอยากได้นะคะอีกคันหนึ่งก็มีให้เลือกนะคะคันนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เช่นเดียวกันนะคะสาย Honda เรามีในส่วนของ Honda City ให้ด้วยนะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะปี สองพันสิบเจ็ด และมีอื่นๆอีกมากมายนะคะขนมาเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็น Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะน้องแป๊บก็มีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะคะมีทั้งสีดำสีบรอนซ์นะคะให้เลือกหลายคันหรือจะเป็นขวัญใจ Vios ของเราเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะในราคาเริ่มต้น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพามาชมเครื่องอีโคคาร์กันบ้างค่ะ สำหรับอีโคคาร์ด้านหลังของเราแป๊บก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Nissan Almera นะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ Nissan March นะคะหรือจะเป็น Toyota Yaris ของเรานะคะอยู่ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะมีให้เลือกหลายคันเขาบอกว่าผ่อนถูกผ่อนสบายออกง่ายนะคะเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่น นะคะก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะมีประวัติไม่มีประวัติก็สามารถพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวแป๊บพามาชมแต่ละคันนะคะสภาพสวย ทุกคันเลยนะคะได้รถปีใหม่ๆเลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นจากคุณลูกค้าขา นี่เลยนะคะใครอยากได้แบบไหนคันไหนก็สามารถสอบถามทักทายมาในช่องทาง YouTube ยังแป๊บ รีวิวช่องทางนี้ได้เลยนะคะเรามีขบวนรถให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าลูกค้าคนใดอยากจะได้ในส่วนของรถเชิงพาณิชย์นะคะเป็นรถตู้นะคะก็มีให้เลือกทั้ง Toyota Commuter และ Toyota Venturi นะคะเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะมีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์นะคะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันสิบแปด นะคะมีทั้งเกียร์ออโต้นะคะหรือเกียร์ธรรมดา เบาะผ้าเดิมโรงงานสี่แถว หรือจะเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว สามารถจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Venturi ของเราก็มีทั้งตัว G และตัว V นะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะคะ ศูนย์รวมผู้ประกอบการอยากจะได้รถไปวิ่งงานวิ่งทัวร์นะคะ หรือจะรับส่งนักเรียนนะคะ น้องแป๊บก็มีให้เลือกแบบหลายคันจุกๆกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมาชมดูรถก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ มีทั้งสีขาวสีบรอนซ์อย่างที่บอกนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ เพราะว่าแต่ละคันนะคะ ของเรานะคะ ออกไปปุ๊บลูกค้าสามารถวิ่งงานได้เลยนะคะ มีรถให้เลือก แบบหลายๆคันเป็น ยี่สิบ กว่าคันนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดมันได้เลยนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เทียงแป๊บพามาชมรถภายในร้านนะคะ มีรถให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมาย ใครอยากจะได้รถเก๋งรถกระบะแคปรถกระบะสี่ประตู หรือจะเป็นรถครอบครัวอย่าง Toyota Fortuner หรือรถประกอบการวิ่งโรงแรมนะคะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถตู้ Toyota Commuter หรือ Toyota Venturi น้องแป๊บก็มีให้คุณลูกค้าเลือกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้หลายคันกับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ มีนานี้ต้องมีรถนะคะ จองเริ่มต้นอยู่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับส่วนลดทันที ห้าพัน บาท และยังมีโปรถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ สองครั้ง สองหมื่น กิโล หากคุณลูกค้าคนใดสนใจนะคะ อยากจะได้รถนะคะ ไปใช้งานในรูปแบบต่างๆนะคะ โทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ สอบถามโปรโมชั่นอื่นๆให้อีกมากมายนะคะ แล้วก็เอกสารประวัติดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายทำสวนนะ ประกอบการนะคะข้าราชการต่างๆนะคะ สนใจรถก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ บ๊ายบาย